สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเติมเกมออนไลน์ ก็ขออนุญาตฝากร้านสปอนเซอร์ของช่องเราด้วยนะครับ ร้าน Cookie Land Shop ให้บริการเติมเกม Cookie Run และเกมมือถืออื่นๆ เติมได้รวดเร็วทันใจ ปลอดภัย และที่สำคัญเลยคือประหยัดกว่าคุณเติมเองแน่นอนนะครับ ผมเองก็เติมกับร้านนี้นะ หากใครสนใจเนี่ยสามารถกดไปได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาแนะนำข้อมูลเกี่ยวกับทีม summon กันนะครับ ก็คือทีม summon เนี่ยมักจะมีหลายๆคนทักเข้ามาถามว่าอ่ะมันคือทีมอะไร มีตัวอะไรบ้าง จัดทีมยังไง ช่วยแนะนำทีได้เลย เดี๋ยววันนี้เราจะอธิบายแบบให้มันรู้เรื่องภายในคลิปเดียว เริ่มต้นกันที่ทีม summon คืออะไร จริงๆแล้วมันมีหลายชื่อนะครับ บางคนอาจจะเรียกว่าทีมลูกน้อง ทีมลูกสมุน บางคนเรียกทีมสวนสัตว์ บางคนเรียกทีมอัญเชิญ แต่ผมอะจะถนัดเรียกว่าทีม summon สรุปก็คือมันจะสามารถเรียกลูกสมุนมาช่วยโจมตีได้ในระหว่างที่เราเล่นนะครับ หลักๆแล้วปัจจุบันเนี่ยน่าจะมีประมาณ 5-7 ตัวนะ เดี๋ยวลองนับดู ไม่รู้ว่าถูกเปล่า เริ่มต้นกันที่ตัวแรกจะเป็นหอยนางรม ตัวนี้เรียกลูกสมุนหอยนางรมมาช่วยโจมตีได้ อีกตัวที่2นะครับเป็นคลันโชโกชิป ตัวนี้เรียกหมาป่ามาช่วยโจมตีได้ ต่อมาเป็นน้องแกะนะครับ อันนี้น่าจะรู้กัน เป็นคุกกี้รสดอกปุยฝ้ายใช่ไหม ตัวนี้ก็จะมีการเรียกแกะมาช่วยโจมตีได้ ต่อมาพายฟักทอง อันนี้ก็มีการเรียกปุ้มปุ้ยมาช่วยโจมตีได้เช่นเดียวกัน ตัวไหนอีก ตัวไหนอีก ช่วยกันนึกนะ ถ้าตกหล่นตัวไหนก็ขออภัยด้วย <laughs> กลัวจะข้ามตัวนั้นตัวนี้ไป เท่าไหร่แล้วเมื่อกี้4ตัวแล้วนะ ต่อไปก็เป็นชะเอมนะครับ ตัวที่5 ตัวนี้ก็มีการเรียกลูกสมุนเป็นลูกน้องโครงกระดูกนะครับ มาช่วยโจมตีได้ ต่อไป หมดจากชะเอมก็จะเป็นตัวนี้นะครับ น้ำตาลหิมะ ตัวนี้ก็จะเป็นการอัญเชิญภูตหิมะสโนคิงมาช่วยเราทำ damage ได้หลักๆจะมีประมาณนี้ ก็อันนี้คือตัวหลักนะ มันจะมี option เสริมอีก เดี๋ยวเราจะอธิบายแยกย่อยให้ แล้วที่นี้การจัดทีมเนี่ย หลายๆคนก็น่าจะพอเข้าใจกัน ผมจะขออนุญาตลองเซตทีมมาให้ดูสักหนึ่งทีมแล้วกันนะ เอาที่เป็น summon ล้วนก่อน หอยนางรมคลันโชโคชิปนะครับ แกะ พายฟักทอง แล้วก็ตัว summon อีกสักตัวหนึ่ง อันนี้ไม่ใช่ทีมที่ดีที่สุดนะ เราแค่เซตเป็นตระกูล summon ไว้ก่อน นี่ สมมุติว่าเป็นแบบนี้เห็นไหมมันจะมีการเรียกลูกสมุน นี่เรียกได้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  เนี่ยองค์ประกอบโดยรวมแบบนี้จะเรียกว่าทีม summon แบบชัดเจนนะครับ หรือไม่เราอาจจะใส่ไปเป็น ไอ้เจ้าน้ำตาลหิมะก็ได้ เพราะว่าตัวนั้นก็เป็นตัวหลักเช่นเดียวกันในทีม summon ยุคก่อนแบบนี้นะครับ ส่วนสมบัติที่เราจะต้องใช้งานแบบจำเป็นต้องใช้นะ จะเป็นแบบนี้ สมบัติหมอนปักเข็มของยอดดีไซเนอร์ เห็นไหม เขาบอกว่ามันจะช่วยเพิ่มพลังโจมตี 80% ของสิ่งที่เพื่อนในทีมเรียกออกมาทั้งหมด รวมทั้งช่วยเพิ่มเวลาต่อเนื่อง 30% ของสิ่งที่เรียกออกมา เห็นไหม มันช่วยสนับสนุนทีม summon ได้ดีมาก มีการเพิ่ม damage 80% นะ สูง แล้วก็ยืดเวลาการออกมาได้แบบนี้โคตรดี อีกชิ้นที่จะต้องใช้ก็เป็นสมบัติทั่วๆไป นั่นก็คือตำรานะครับ แล้วก็สมบัติอีกชิ้นจะเป็นนาฬิการะดับ common แบบนี้เลย อันนี้หลายๆคนน่าจะพอเข้าใจ fix ไว้แบบนี้เท่านั้น ไม่มีแบบอื่น ถ้าเป็นแบบอื่นมันจะเป็นทีม summon ที่ไม่ใส่สมบัติ summon เป็นการเอาจัดไปทำกับ combo อื่นภายในทีมนะครับ ต่อไป นี่นะ เป็นองค์ประกอบประมาณนี้ คือมันก็สามารถใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพและ buff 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 และตัวไหนสำคัญที่สุดในทีม summon นะครับ เราอธิบายแบบง่ายๆเลยนะ ตัวที่หลายๆคนเนี่ยเข้าใจว่ามันสำคัญที่สุด ผมยกให้เป็น แกะอันดับหนึ่ง เพราะว่าตัวนี้จะมีการ buff ทีมโดยรวม ดูจาก skill ได้นะครับ เขาจะมีการ heal ได้อันนี้ทั่วๆไป มีการ stun ได้ก็โอเคแล้วใช่ไหม แต่นอกจากนั้นเขาจะมีการเพิ่มพลังต่างๆ ให้กับตระกูล summon ทุกคนสามารถมาอ่านได้ตรงนี้เลย มันจะทำให้ตัว summon เนี่ยเก่งขึ้นชัดเจนนะครับ แล้วก็มาเขาเรียกว่ามีประสิทธิภาพสูงขึ้น คือ เอาง่ายๆถ้าทีม summon ขาดแกะไป มันจะลดอำนาจลดอานิสงส์ลงไปเยอะพอสมควร ตัวนี้จำเป็นมาก อีกหนึ่งตัวที่ต้องมาคู่กัน และก็ขาดไม่ได้นะครับ นั่นก็คือ พายฟักทองสองตัวนี้จำเป็นต้องทำ combo ร่วมกัน พายฟักทองข้อดีคือมีการตัด heal นะครับ ลดปริมาณการ heal ของฝ่ายตรงข้ามได้สูงมากทำให้เขาเนี่ย heal ยังไงก็ไม่เต็ม และก็มีแบบลูกสมุนมาช่วยโจมตี มี buff นู่นนี่นั่น เวลาไปกับ summon เนี่ยมันจะเก่งขึ้น ดังนั้น 2 ตัวนี้จำเป็นต้องใช้ในทีม summon ไปคู่กันเท่านั้นนะครับ ถ้าขาดตัวใดตัวหนึ่งคือ เล่นแทบจะไม่ได้เลยพอเข้าใจใช่ไหม ต่อไป แนวหน้าเนี่ยถามว่าขาดได้ไหมมันขาดได้นะแต่ถามว่าต้องใส่ไหมก็อาจจะต้องใส่ใส่ไปแบบนี้นะครับเนี่ยหลักๆแล้วผมจะใช้3ตัวนี้ แต่ที่เน้นๆคือ2ตัวแกะกับฟักทองตัวนี้อาจจะออกได้แต่ก็จำเป็นนะ ต่อไปมันจะเป็น ฟังก์ชันเสริมของทีม summon ก็คือตัวที่ อยู่ในทีม summon แต่ว่าไม่ใช่ตัวที่เรียกลูกสมุนพอเข้าใจไหมคือมันไปกับทีม summon แล้วมันจะเก่งแต่ว่ามันแค่ไม่ได้ช่วยเรียกลูกน้องมาไม่ได้มีการสร้าง buff เกี่ยวกับ summon แต่มันจำเป็นนะครับ มีหลายตัวมากที่เกี่ยวข้องกันเดี๋ยวขอไล่ไปทีละตัวเลย ตัวแรกนะครับที่มักจะเจอคู่กับทีม summon นั่นก็คือ นี่ตระกูลตัว heal BTS ต่างๆนะครับมันสามารถใส่กับ summon ได้ลงตัว patch ปัจจุบันเราจะเจอกันเยอะก็คือการเอา BTS ไปใส่ร่วมกับทีม summon นะครับมันก็จะเป็นประมาณนี้เลยเห็นไหมมันจะมีการ heal คู่กันการ stun ก็เป็น summon 2 heal ที่โอเคขึ้นอัปเกรดขึ้นนะครับแบบนี้จะสามารถทะลวงแนวหน้าเขาได้แล้วก็มีการยื้อเกมจาก2 heal เนี่ยประมาณนี้เลย อีกหนึ่งตัวที่สามารถไปกับ summon ได้โอเคนะครับ โอเคมากๆเลยก็จะเป็นตัว heal อย่างยูนิคอร์นอันนี้ใช้ได้ หลายๆคนก็น่าจะลองเล่นมาแล้วประมาณหนึ่ง เดี๋ยวเรากลับแต่ว่า patch นี้ต้องเข้าใจด้วยว่า BTS คือเก่งกว่านะต่อไปหนึ่งตัวที่เจอเหมือนกันในทีม summon นะครับจะเป็นการเอาไอ้เจ้าซอเบเนี่ยแหละไปใส่ นี่อาจจะแทนแนวหน้าแบบนี้ก็ได้นะครับเพราะซอเบข้อดีคือมีการสะสม damage แล้วก็ สามารถไปกับ summon ได้ดีไม่เชื่อคุณไปลองได้นะตัวนี้ผมลอง test มาประมาณหนึ่งแล้วหรือคุณจะเอาไปใส่แบบนี้ก็ได้มันเป็นตัว damage เพิ่มอีกหนึ่งตัวใช้ได้เหมือนกันแต่แบบนี้จะลงด่านดีนะครับแต่ arena อาจจะยังไม่ค่อยเท่าไหร่ ทีนี้ เอาออกไป มันจะมีหนึ่งตัวไม่ใช่หนึ่งตัวมีเยอะมากที่ไปกับ summon ได้แต่เราจะเอาตัวหลักๆนะครับ ใส่ไปก่อน Y เนี่ยสมัยก่อนคือเป็นตัวที่ไปกับ summon ได้โคตรดีเพราะว่ามีการ buff ทีมและทีม summon ข้อเสียคือไม่มีตัวที่สามารถซับ damage ให้กับทีมได้พอใส่ Y ไปปุ๊บมันจะซับได้ทั้งทีมใช่ไหมตัวนี้จะไปช่วยลดความเสียหายแต่ปัจจุบันเนี่ย arena ไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่แล้วดังนั้นทีมนี้จะเป็นทีมที่ลงด่านได้โอเคเพราะเวลาลงด่านมีลูกสมุนมาช่วยโจมตีเนี่ยมันจะทำให้เราเล่นได้ง่ายมากขึ้นอันนี้เหมาะกับการลงด่านนะครับ ท็อปปิ้งจะประมาณนี้เลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ต่อไป ถ้าไม่ใช้ Y นะครับ ก็ยังมีตัวอื่นนี่คลอตเต็ดไปกับ summon ได้ดีคลอตเต็ดถ้าเป็นแบบนี้นะ มักจะเจอในทีม arena ที่เอาไว้ฆ่าแนวหน้าที่เป็นแท้งเดี่ยว และฝั่งนู้นนะเขามีแวมไพร์ก็คือแบบตระกูลฟินอกเซียหน้าตัวเดียว แล้วก็มีแบบตัว damage 3ตัวมีแวมไพร์1ตัว ทีมนี้แก้ทางได้โคตรดีนะครับ เป็นอีกหนึ่งรูปแบบที่น่าสนใจ คลอตเต็ด summon หรือจะเป็นแบบนี้ก็ได้ คือหอยนางรมเนี่ยสามารถสลับออกสลับเข้าได้นะครับ ตัวนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นเกรดระดับสูง super epic ก็จริงแต่ว่า buff มันก็ถือว่าอาจจะไม่ได้จำเป็นขนาดนั้น ถอดออกไป ทีนี้ ก็จะมี AK อีกหนึ่งตัวที่พอไปกับ summon ได้ อันนี้ก็จะไปในทิศทางของการลงด่านนะครับ มีการสะสม damage คล้ายๆกับซอเบแต่ว่า AK จะได้ในเรื่องของการจัด cool time ให้ไวได้ เพราะมันเป็นตัวที่มี mileage ให้แลก มีดาวให้ทำใช่ไหม มันก็จะได้ความอึดที่มากกว่าซอเบ ในกรณีที่เราเอาไปลงด่านจะเหมาะสมมาก ถอดไป ต่อไปจะเป็นยุคเก่านะครับ ยุคเก่าจะเซตประมาณนี้ให้มีราชินีไปกับทีม summon อันนี้ก็น่าจะเคยเห็นกัน แต่ว่าปัจจุบันไม่ค่อยใช้แล้ว แต่มันก็ยังมีนะ หรือ ที่แบบเจอบ่อยที่สุด แล้วก็จำเป็นที่สุด เท่าที่สังเกตมานะครับ จะเป็นแบบนี้ คือฉลามเนี่ยต้องเข้าใจก่อนว่ามันไปได้กับหลาย ๆ ทีมมากมาย ไม่ว่าจะเป็นทีม1แท้ง2แท้งทีมตีไวทีม summon แต่พอมันมาอยู่ในทีม summon ปุ๊บ มันจะโชว์ศักยภาพได้สูงมากๆนะครับ ถึงมากที่สุดใน patch เนี้ย ผมใช้ทีมประมาณนี้เลย ขึ้น rank สูงๆได้ติด top serv ได้ด้วยการใช้ทีม summon ฉลามนะครับ มันเป็นตัวที่ลงตัวที่สุดแล้วในการเอาไป mix กับทีม summon มันจะได้เป็นทีมที่เซาะแนวหน้าฆ่าตัวแท้งของฝั่งเขา แล้วก็มีการ แบบตอดเล็กตอดน้อยไปเรื่อยๆ จนท้ายเกมเราจะได้เปรียบนะครับ อันนี้เป็นข้อดีของมัน หรือตัว heal อย่างที่บอกว่าบางที BTS ก็ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้น ไปใส่แบบนี้ก็ได้ เนี่ยจะเป็นทีมหลักที่ผมใช้งานในยุคปัจจุบันนะครับ ก็ว่ากันไปหลายตัวมันจับมา mix ได้นะ บางทีทีมตีไวเนี่ยยังเอามาใส่ด้วยได้เลย เอาไอ้เจ้าเขาเรียกว่าอะไร ไอ้เนี่ยไอ้ Brown Sugar นะครับมาใส่มันก็จะมีการทำ damage นู่นนี่นั่น แต่ว่ามันเป็นทีมที่ตก meta ไปแล้ว เราไม่แนะนำนะครับ มันก็ทีมแบบนี้จะค่อนข้างลงตัวที่สุด ย้ำนะว่าที่สุดของทีม summon อาจจะมีการสลับตำแหน่งอย่างที่บอกเอานี่ออก ใส่ BTS เอาตัวนู้นตัวนี้ออกใส่ตัว damage เพิ่มไปก็ว่ากันไปนะครับ แบบนี้ได้แบบนี้ได้เนี่ยเขาเรียกว่าทีม summon หลักๆแล้วก็มีเท่านี้นะครับทุกคน นี่กลับไปใส่ เดี๋ยวเช็คให้ว่ามีตัวไหนตกหล่นอีกไหมสำหรับ ทีม summon ที่มันไปเสริมกันได้ นี่ตัว heal หนึ่งตัวที่ยุคก่อนหน้านี้มักจะไปกับ summon ก็คือพาเฟ่นะครับ แต่ว่าปัจจุบันอย่างที่บอกว่า มี BTS ที่ buff ต่างๆเนี่ยดีกว่าพาเฟ่เลยทำให้ตัวนี้ตกกระป๋องไป แต่ถามว่าใช้ได้ไหมพอใช้ได้นะครับ นี่ ใส่เอ็มไปแบบนี้ก็จะครบสูตรนะครับ ส่วนน้ำตาลหิมะเนี่ยเป็นตัวที่ถามว่าเก่งไหมมันเก่งแหละ แต่พอไปกับ summon แล้วมัน มีตัวที่ดีกว่าทำให้ตัวเนี้ยศักยภาพดูจะด้อยไปอีกหนึ่งตัวที่ไปกับ summon ได้ดีคือทับทิมนะครับ อันนี้เรา test มาแล้ว มันจะมีการเพิ่มพลังโจมตีให้กับทีมโดยรวม ข้อดีคือตัว summon เนี่ย damage จะแรงขึ้นมาก อันนี้เป็นทีมยุคเก่านะครับ ปัจจุบันไม่น่าใช้แล้ว แต่ก็พอที่จะไปด้วยกันได้ลงด่านได้ เดี๋ยวกลับไปใช้เป็นทีมที่โอเคที่สุด ใน patch นี้นะครับ ใส่ BTS นะ ต่อไปท็อปปิ้ง ในเรื่องของท็อปปิ้งเนี่ย มันจะมีอยู่ประมาณ 2-3 รูปแบบ แล้วแต่สถานการณ์ ถ้าครันช็อกโกชิปนะครับ ถ้าคุณไปกับอารีนา ต้องใส่เป็นโจมตีล้วนให้มันมากที่สุด สาเหตุเพราะว่าตัวเนี้ยมันจะมีการวาง combo เพื่อที่จะให้มันตายก่อน 1 นาทีใช่ไหม แล้วพอมันตายปุ๊บ มันจะเรียกลูกสมุนมา ตรงนั้นแหละจะเป็นการโชว์ศักยภาพของตัวนี้นะครับ เรียกได้ว่าเป็นตัวสังเวยในการใช้งาน พอมันตายก็จะเรียกมา นู่นนี่นั่น แต่ถ้าเป็นลงด่านเราจะต้องใช้ให้มันยืนได้จนถึงจบเกมใช่ไหม เพื่อที่เราจะเก็บ 3 ดาว ดังนั้นก็ต้องใส่ให้มันอึดประมาณหนึ่งเนี่ย ก็ใส่ลดความเสียหายไป มี 2 แบบนะตัวนี้ ฉลาม ฉลามเนี่ยอย่างที่บอกว่าไม่ใช่ตัว summon มันขึ้นอยู่กับทีม แต่ถ้าอยู่ในทีมประมาณนี้ผมจะใส่เป็น cool time ล้วน แต่จริงๆแล้วนะ จริงๆแล้วต้องใส่เป็นลดความเสียหายล้วนนะครับ ส่วนใหญ่ถ้า ฉลามไปกับ summon จะเป็นลดความเสียหายล้วน แต่เราแหวกแนว เราเลยใส่แบบนี้ ไม่แนะนำให้ทำตามนะ แล้วก็พายฟักทอง อันนี้ค่อนข้างจะถูก fix ไว้ 100% เลย ตัวนี้ข้อเสียคือเป็นตัวที่ค่อนข้างจะบางใช่ไหมครับ ดังนั้นท็อปปิ้งที่ใส่ต้องเป็นลดความเสียหายให้มากที่สุด cool time ไม่จำเป็นต้องมี แต่สิ่งที่ควรจะมีเนี่ยคือค่าลดความเสียหาย critical ก็คือเพราะว่ามันเปราะใช่ไหม เราก็กันทั้ง ลดความเสียหายหลักแล้วก็ลดความเสียหาย cri ไปเลยทั้งคู่ แกะค่อนข้างจะ fix ไว้อย่างเดียวนะครับ ว่าจะต้องเป็น cool time ว่าจะต้องเป็น cool time นะครับ เพราะ ตัวนี้จะใช้ในการ run skill ให้มันบ่อยที่สุด ถ้าใส่ cool time มันจะโอเค ดังนั้นใส่ cool time ให้ได้มากที่สุด แล้วก็ต้องมีลดความเสียหายนะครับ และก็ BTS นะครับ อันนี้ควรจะต้องมี cool time ให้มากที่สุด อันนี้น่าจะรู้กันอยู่แล้ว ส่วนตัวอื่นๆ ในทีม summon ใช่ไหม ว่ากันไป หอยนางรม ส่วนใหญ่ถ้าเป็น arena จะใส่กันประมาณนี้ ให้มี cool time มากกว่า 11.3% ขอแค่ ให้ cool time เกินลดความเสียหายเนี่ยแนะนำเกิน 30% ก็พอได้แล้ว อาจจะใส่เป็นลดความเสียหาย 4 cool time 1 หรือจะเป็นลดความเสียหาย 3 cool time 2 แบบนั้นก็ได้ ขอแค่เงื่อนไขตามนี้ cool time เกิน 11.3 นะครับ ถ้าเป็นเซตนี้ ถ้าเป็น cool time สูงๆ แบบ 24% ขึ้นไปจะเป็นเซตตีบอสกิลนะครับ อันนี้ก็ใส่ได้ 2 แบบ ถัดไป เอาเฉพาะตัวหลักๆใน summon ละกัน ที่มันต้องใช้งานนะ เดี๋ยวคลิปจะนานเกินไป ต่อไปชะเอม ชะเอมอันนี้โดน fix อยู่แล้วว่าต้องเป็น cool time ล้วน เหมือนกับแกะเลย ถ้า cool time ยิ่งสูงจะยิ่งดีนะครับ ไม่มีอะไร แล้วก็ต้องลดความเสียหาย ว่ากันไป ต่อไปตัวสุดท้ายแล้วใช่ไหม ตัวสุดท้ายจะเป็นไอ้เจ้าน้ำตาลหิมะนะครับ อยู่ไหนวะ น้ำตาลหิมะตัวนี้จะขึ้นชื่อในเรื่องของ ความเปราะนะครับ แล้วก็ damage ที่บางเบา ดังนั้นตัวนี้มันจะใส่ได้2แบบ แล้วแต่ทีม แล้วแต่สถานการณ์ ข้อแรกคือถ้าคุณต้องการ damage อย่างเช่นการลงด่าน แบบว่ามีตัวซับ damage ให้กับทีมอะไรพวกนี้ เราสามารถใส่เป็นโจมตีได้ มันจะช่วยทำให้ตีแรงขึ้น ชัดเจน แต่ถ้าเป็น arena เนี่ย เท่าที่สังเกตมาแล้วจะใส่แต่ลดความเสียหายกันนะครับ มันจะลงตัวกว่า ประมาณนี้นะ หวังว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะได้ข้อมูลเกี่ยวกับทีม summon นะครับ เดี๋ยวเราลองตีให้ดูสักตาละกัน เพื่อจะเจอแบบ จังหวะเท่ๆ ไม่รู้ว่าจะชนะได้หรือเปล่านะ คนนี้ก่อน คนนี้คือตึงจริงว่ะ ดูจากตำราดูจากอะไรไม่น่าจะชนะนะ <laughs> น่าจะยากนะครับ แต่ว่าเราเอาหน่อยละกันเล่นสนุกสนุกเดี๋ยวดูการวาง combo เบื้องต้น ผมบอกก่อนว่าผมอะเล่น summon เยอะไหมก็เล่นเยอะแหละ แต่ว่าไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะ คือพอเข้าใจในการวาง combo ต่างๆนะครับ แต่ไม่ได้เทพ แต่ปัจจุบันเนี่ยก็เล่น summon มาหลาย season ติดแล้ว เห็นไหมหมาป่าเราถูกวาง combo ให้มันตายไปนะครับ พอหมาป่าตายปุ๊บ สังเกตเลือดฝั่งนู้นนะ เขาจะลดเร็วมาก แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับไอ้เจ้าฉลามในการเซาะแนวหน้าเขาเนี่ย นี่เป็นการหยิบเอาฉลามมาใส่เพื่อที่จะวาง combo เบื้องต้นนะครับ คนนี้แข็งแกร่งจริง top 300 ใช่ไหม อันดับ 306 คือ confirm ถึงความแข็งแกร่งของเขา เนี่ย ทีมซัมมอนต้องเรียกได้ว่าเป็นทีม meta ก็จริงแต่ว่ามันไม่ใช่ meta หลัก meta หลักจะเป็นพวกแบ็คเพลคาเวียอะไรก็ว่ากันไป เราเล่นแหวกแนวนะครับ ดูดาวเขา โอ้โห ดาโกโก้9ดาว สุดเกินซอเบส4ดาวนะครับ <laughs> BTS 10 ดาวน่าจะเติมหลายหมื่นมากแบบนี้ นี้จะเป็นการวาง combo เบื้องต้นของทีมซัมมอน หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบคลิปนี้นะครับ แล้วก็เป็นทีมหนึ่งทีมที่ผมมองว่ามันลงตัวมันแหวกแนวไม่ซ้ำใครดี ก็ลองเซตดูได้นะครับ สวัสดีครับ